สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักโดยทั่วไปนะคะ ของคนที่เกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะประจำเดือนธันวาคมกันนะคะ ขอเป็นพลังงานของคนที่มีพลังงานความรัก มีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่ไม่ชัดเจนนะ มีสถานะไม่ชัดเจนเป็นคนคุย เป็นคนที่ยังไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เป็นไปทางไหนเป็นยังไงในตอนนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีความรักที่สมบูรณ์แบบมีความสุขอยู่แล้วนะผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ การดูไพ่เป็นดูไพ่โดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของไพ่ของชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูอาจจะไม่ตรงกับพลังงานในวันนี้กับทุกคนเนาะ ถ้ารู้สึกไม่ตรงไม่ใช่กับคุณผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ เปิดไพ่มาดูกันว่าพลังงานของชาวธาตุไฟในช่วงนี้เป็นยังไง เมษสิงห์ธนูนะ Nine of Pentacles Page of Wands แล้วก็ Ace of Swords นะเบ้นมองว่าชาวธาตุไฟในตอนนี้เหมือนตัวคุณเองอาจจะแบบ ไม่ค่อยอะไรกับความรักมากนักเนาะ คือเบ้นมองว่าตัวคุณเองบางคนนะอาจจะที่จะอยู่ในสถานะของคนที่หยุดนิ่ง อาจจะมีการหยุดคุย หยุดสานสัมพันธ์ หยุดการติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเขาคนนั้นหรือกับความสัมพันธ์นี้มันอาจจะดูชะงัก มันอาจจะดูช้า มันอาจจะดูเหมือนแบบว่าไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วตัวคุณเองก็เหมือนแบบว่าคุณเองก็นิ่งด้วยแหละ มองว่าตัวคุณเองก็ถามว่า <coughs> ยังมองหาโอกาสเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไหม คุณก็ยังมองอยู่นะคะ ยังรู้สึกว่ายังอยากมีความรัก อยากจะเริ่มต้นความรัก อยากจะคุยกับเขาหรืออะไรก็ตามนี่แหละนะ แต่ไม่มองว่าตัวคุณเองหลายๆคนในชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ย คุณก็รู้สึกว่า ถามว่าคุณอยู่คนเดียวได้ไหม คุณก็อยู่คนเดียวได้นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าความรักมันไม่โอเค ความสัมพันธ์มันไม่โอเค ความสัมพันธ์กับเขาไม่โอเค เขาไม่โอเคอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่าฉันก็อยู่คนเดียวได้นะ ฉันก็ยืนอยู่คนเดียวได้ ความโสดของฉันนะ ก็โอเค การที่เราเป็นโสดหรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนหลายๆคนอาจจะคิดแบบนี้ เพราะตัวคุณเองเบนคิดว่าคุณต้องการความรักที่ชัดเจน เป็นความรักที่เหมือนแบบว่า ถ้าจะมีความรัก คุณก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวคนเดียวของคนคนนั้นกับความสัมพันธ์นี้อะไรแบบนี้ด้วยนะ คือเหมือนแบบว่าถ้ามันไม่ชัดเจนดูตัวคุณเองก็เหมือนแบบว่า ขออยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ ไม่ทำอะไรอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ตัวคุณเองอาจจะเลือกเป็นฝ่ายที่หยุดคุยอะไรอย่างเงี้ย คุยน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเขาก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะ คือคุณนิ่งๆอ่ะ อารมณ์ของคุณนิ่งๆมากกว่า แล้วในตอนนี้ แล้วเอานี่ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นประมาณไหน ขอไพ่เช็คดูนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นประมาณไหน The Moon Two of Cups Two of Wands เบ้นมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ค่อยมีความชัดเจน มันอาจจะมีคนที่ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เบ้นมองว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วคุณสองคนมันมีความรักให้กัน คุณก็รู้สึกว่า เหมือนคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ใช่ อาจจะเป็นคนที่ดีสำหรับคุณ เป็นคนที่คุณเห็นว่ามันเป็นแบบ Two of Cups อะอยู่ด้วยกันแล้วทำอะไรด้วยกันแล้วมีความสุข แต่มันก็ยังหาความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ ยังไม่ได้ บางคนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะมีความสัมพันธ์แบบรักทางไกลกับคนไกลนะคะ คนที่อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไม่ได้อยู่ใกล้กันอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน หรือตัวคุณเองอาจที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่คุณก็เขาอาจจะมี choice มีตัวเลือก ยังมีความไม่ชัวร์ มีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความลังเลอะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นได้นะ มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนน่ะแหละ มันยังดูอื่นๆ มันยังมีอะไรซึ่งเหมือนแบบว่าเราอาจจะยังมองเห็นไม่ชัดกับความสัมพันธ์นี้ แต่ ดูแล้วใจคุณ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณน่ะหรือตัวเขาเองอาจจะคิดแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะแต่เบ้นมองว่าตัวคุณเองอาจจะมีความเหมือนแบบไม่ชัวร์ไม่แน่ใจ มีความลังเลกับความสัมพันธ์นี้ เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นรักทางไกลนั่นแหละนะ <coughs> งั้นขอดูนะคะว่าแล้วเขาคนนั้นเนี่ยพลังงานเขาเป็นยังไง ตอนนี้เขาเป็นยังไง King of Wands โห King of Swords Oh my god <laughs> King of Pentacles ไพ่ขึ้นอะไรเนี่ย ดูเขาเป็นคนหลายบุคลิก <laughs> หลายบุคลิกมากนะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างแดนด้วยเช่นกันนะคะ ดูตัวเขาเองมันมองว่าอาจจะมีความสับสนในความรู้สึกความเป็นตัวตนของเขา แล้วเขาค่อนข้างที่จะนิ่งนะ คนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุเดียวกับคุณนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เมถุนตุลกุม หรือว่าธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ ตัวเขาเองเหมือนแบบนิ่งเลยล่ะ นิ่งนะคะ คือเหมือนแบบว่า ไม่ค่อยมี action อะไรกับคุณนะ ไม่ค่อยมี action อะไรกับคุณ ถามว่ามีความรู้สึกให้กับคุณไหม มีความรู้สึกกับคุณแหละ แล้วเขามี แต่แม่มองว่าคนคนนี้ นะ เพราะขึ้นมาแบบ Wands Swords แล้วก็ Pentacles ดูเขาอาจจะไม่ได้ที่โฟกัส ไม่ได้โฟกัสอยู่ที่เรื่องความรักมากมายนะ อาจจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงินอะไรของเขา อะไรพวกนี้มันเลยทำให้เขารู้สึกนิ่ง และไม่ค่อยมี action อะไรกับคุณนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขามี strategic บางอย่าง มีความคิดบางอย่าง มีแผนการบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของเขามากกว่า ที่จะเกี่ยวกับ เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถามว่าเขา มีใครอะไรหรือเปล่านะ มันมองว่าเขาไม่ได้มีใครนะ เหมือนเขาก็โฟกัสอยู่ที่ตัวของเขาเองอะเหมือนเขาไม่ได้แบบ มีทางเลือกอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย มีคุยกับคนอื่นไหมอะไรไหมดูเหมือนไม่นะ ดูแบบโฟกัสอยู่ที่ตัวของเขาเองมากกว่า แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างกับของคุณกับเขาจะเป็นยังไงเดือนธันวาคมนี้ King of Cups High Priestess แล้วก็ Ace of Pentacles มองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็อาจจะมีความไม่ชัดเจนแหละนะ คือดูเหมือนว่ามันยังมีคนที่รู้สึกยังซ่อนความรู้สึก ยังไม่ค่อยที่จะเปิดเผยความรู้สึกนะ แต่ว่าดูเหมือนว่าอาจจะมีการติดต่อการพูดคุย อาจจะมีการเดินทางมาหาหรือเขาคิดที่จะมาหาคุณถ้าเกิดว่าเป็นรักทางไกลนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรที่มันรู้สึกว่ามีความชัดเจนมากขึ้นนะในเดือนนี้ แต่ด้วยความที่เหมือนแบบว่า มันยังต้องมีอะไรที่เรียนรู้ระหว่างคุณกับเขา มันยังเป็นอะไรที่ 50-50 มันยังเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่าอาจจะแบบคุณอาจจะต้องใช้เซนส์ของตัวเอง ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ด้วยเหมือนกันนะ บางคนอาจจะ เขาเรียกนะหาทางออกด้วยการไปดูหมอดูไปดูดวงหรืออะไรอย่างนี้เช่นกันนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นมองว่ามันยังมีคนที่รู้สึกรักและชอบ แล้วก็อยากจะเข้าหาอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าอาจจะมีคนคนหนึ่งที่เก็บซ่อนความรู้สึกเก่งนะ ไม่ค่อยแสดงออกเช่นกันนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนาะ เหมือนแบบเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องค่อยๆดูกันไปก่อน นะต่างชาติหรือเปล่านะ เป็นต่างชาติหรือว่าเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะ เป็นคนในเครื่องแบบเป็นข้าราชการ อาจจะมีอายุสูงกว่าคุณมากกว่าคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบว่ามันต้องค่อยๆดูกันไปเนาะ เพราะว่าเนื่องด้วยแบบว่าอาจจะมีอีโก้ด้วยเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าพลังงานของเขาตะกี้ลืมบอกไป เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างสูงเนาะกับคนคนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยดูเหมือนว่า นะแนวโน้มก็คือมันต้องค่อยๆดูกันไป แล้วก็อาจจะต้องใช้ เนี่ยแหละเซนส์ของคุณหรืออะไรของคุณในการดูว่าเขาจะมายังไง แต่มองว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะกับความสัมพันธ์นี้เนาะอาจจะได้เดินทางมาเจอกัน หรือได้มีการพูดคุยหรือการมาได้เจอกันนะมีการ สื่อสารกันมากขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ด้วยเช่นกันนะคะโอเคขอบคุณมากๆที่ตามชมกันในครั้งนี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ